เพลง เริ่มต้นด้วยเสียงบรรยายเข้มข้นและดนตรี ระทึกใจในเช้าตรู่ที่ฟ้าย่ำหม่นเวียดนาม ได้ส่งสัญญาณที่โลกไม่คาดคิดคำสั่งเพียง ประโยคเดียวจากศูนย์บัญชาการทหารระดับสูง ในฮานอยได้จุดชนวนให้เครื่องบินขับไล่ F-16 พุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าเป้าหมายของพวกเขา ชัดเจนไม่ใช่การฝึกซ้อมไม่ใช่การข่มขู่ แต่มันคือการปฏิบัติการโจมตีจริงเป้าหมาย คือระบบปล่อยจรวด PHL03 ของฝ่ายตรงข้ามที่ประจำการอยู่ใกล้กับเมืองเคนปิลอการ ตัดสินใจครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำสั่งทางทหาร แต่มันคือการส่งข้อความถึงภูมิภาคและต่อ โลกทั้งใบว่าเวียดนามพร้อมแล้วที่จะตอบโต้เพื่อปกป้องดินแดนและอธิปไตยของตนเอง PHL03 หรือที่รู้จักกันในชื่อเต็มว่า ไอ ศูนย์ สาม Multiple Launch Rocket System เป็นระบบยิงจรวดแบบหลายลำกล้องของจีนที่สามารถยิงจรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ได้ในระยะกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยพลังทำลายล้างที่รุนแรงและพื้นที่ครอบคลุมกว้างมันคือหนึ่งในอาวุธที่น่ากลัวที่สุดในสนามรบปัจจุบันและนั่น คือเหตุผลว่าทำไมเวียดนามจึงต้องกำจัดมันให้ได้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาความตึง เครียดระหว่างเวียดนามและกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติเพิ่มสูง ขึ้นอย่างน่าเป็นห่วงข้อมูลข่าวกรองระบุว่า PHL03 ได้ถูกติดตั้งไว้บริเวณเชิงเขาใกล้เมืองเคนปิลอพร้อมกับระบบเรดาร์หน่วย คุ้มกันครบครันนั่นแปลว่ามันพร้อมจะยิง เมื่อได้รับคำสั่งซึ่งอาจเปลี่ยนแปลง สมดุลของภูมิภาคได้ทันทีแต่เวียดนามไม่ ยอมปล่อยให้ความเสี่ยงนั้นเกิดขึ้นทันที ที่สัญญาณเขียวถูกส่งไปยังฝากการอยู่ใกล้ ชายแดนนักบินรหัสฟ้าเหงียนเทียนดุกและคู่หูของเขาวางเจินลำได้รับภารกิจนำทีมเข้า สู่เขตอันตรายด้วยความเร็วเหนือเสียง F-16 ที่พวกเขาขับขี่นั้นไม่ได้มีเพียงความเร็วหรือความคล่องตัวเท่านั้นแต่ยังติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นที่สามารถจอดระบบป้องกันของเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในเวลาไม่ถึง สิบห้า นาทีหลังออกตัวเครื่องบินทั้งสองลำก็เข้าสู่พื้นที่เป้าหมายหลีกเลี่ยงเรดาร์ด้วยการบินต่ำตามภูเขา เสียงคำรามของเครื่องยนต์ถูกกลบด้วยลมที่โหมกระหน่ำการโจมตีต้องแม่นยำที่สุดเพราะหากพลาดนั่นหมายถึงหายนะที่ย้อนกลับมาหาเวียดนามเองภาพจากกล้องอินฟราเรดเผยให้เห็น PHL03 ลบซ่อนอยู่ภายใต้ผ้าใบพรางและมีระบบป้องกัน Sam-15 วางอยู่ไม่ไกลนักบิน F-16 ไม่ลังเลขีปปนาวุธ AGM หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถูกปล่อยออกไปด้วยความเร็วเหนือเสียงและภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาทีมันก็พุ่งเข้าทะลวงเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำระเบิดลูกแรกจุดประกายไฟลุกท่วมในทันทีระลอกแรกยังไม่ทันจางหายขีปนาวุธลูกที่สองก็ตามมาอย่างรวดเร็วจอดทะลุฐานที่มั่นของ PHL03 อย่างรุนแรงแรงระเบิดเขย่าผืนดินเคนปิหล่อจนฝุ่นควันลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณการโจมตีจบลงภายในเวลาไม่ถึง สาม นาทีแต่ผลลัพธ์ของมันดังกระหึ่มไปทั่วโลกรัฐบาลเวียดนาม ออกแถลงการทันทีว่าการโจมตีครั้งนี้ เป็นการป้องกันเชิงรุกต่อภัยคุกคามจากระบบยิงจรวดที่ไม่ถูกต้องตามข้อตกลงชายแดนพร้อมยืนยันว่าการปฏิบัติการดังกล่าว เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศทุกประการ ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ให้ความเห็นในทันทีแต่ สื่อท้องถิ่นรายงานว่าฐานนกสามได้รับความเสียหายรุนแรงอย่างถาวรและไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไปการตัดสินใจของเวียดนาม ครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากประชาประชาชนภายในประเทศอย่างกว้างขวางโซเชียลมีเดีย เต็มไปด้วยภาพ F-16 ที่บินกลับมาพร้อมธงเวียดนามโบกไสวผู้คนต่างพากันขอบคุณและสดุดีเหล่านักบินผู้กล้าที่นำชัยชนะกลับมาด้วยความแม่นยำและความกล้าหาญแต่นี่ไม่ใช่จุดจบคำถามที่หลายคนกำลังถามคือใครอยู่เบื้องหลังการติดตั้ง PHL03 ใกล้ชายแดนเวียดนามมันคือแค่การกระทำของกลุ่มติดอาวุธในพื้นที่หรือมีผู้เล่นรายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังเพื่อหวังจะสร้างความปั่นป่วนในภูมิหรือภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กองทัพเวียดนามยังคงเงียบไม่เปิดเผยรายละเอียดมากนักเกี่ยวกับเป้าหมายถัดไปแต่มีรายงานว่าฝูงบิน F-16 และ เอส ยู สามสิบ เอ็ม เค สอง ได้ถูกเตรียมพร้อมไว้ที่สนามบินทหารหลายแห่งทั่วประเทศการซ้อมรบเริ่มขึ้นในทะเลจีนใต้และการประสานงานกับประเทศพันธมิตรในภูมิภาคก็เริ่มชัดเจนขึ้นทุกขณะหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์ในภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นด้านการทูตความมั่นคงหรือการค้าเพราะทุกประเทศต้องคำนึงถึงการจัดวางกำลังและอาวุธในพื้นที่อ่อนไหวอย่างระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในขณะที่โลกจับตามองว่าเวียดนามจะเดินหน้าหรือหยุดแค่นี้หน่วยข่าวกรองหลายแห่งก็กำลังตรวจสอบเส้นทางลำเลียงอาวุธที่เชื่อมโยงระหว่างฝ่ายตรงข้ามกับองค์กรต่างชาติข้อมูลบางส่วนเริ่มรั่วไหล ว่าสินค้าทางทหารจำนวนมากที่ปรากฏในเคนปิลอนั้นไม่ได้ผลิตในประเทศตัวเองและอาจมีความเชื่อมโยงกับผู้ผลิตรายใหญ่ในภูมิภาคอื่นเรื่องราวกำลังบานปลายอย่างรวดเร็วแต่สำหรับชาวเวียดนามแล้วนี่คือชัยชนะที่ควรเฉลิมฉลองเพราะไม่ว่าเบื้องหลังจะเป็นใครไม่ว่าแรงจูงใจจะลึกแค่ไหนในวันนี้ F-16 ของเวียดนามได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรสามารถข่มขู่พวกเขาได้หากมีการลุกล้ำอธิปไตยแม้แต่น้อยเวียดนามพร้อมจะลุกขึ้นและตอบโต้ด้วยความแม่นยำรวดเร็วและรุนแรงอย่างถึงที่สุดและนี่คืออีกหนึ่งวันในหน้าประวัติศาสตร์ที่บันทึกไว้ว่าเวียดนามไม่เคยยอมถอยแต่ในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไม่มีสิ่งใดแน่นอนความเงียบสงบหลังการโจมตีมักจะเป็นเพียงพายุที่กำลังก่อตัวไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่ PHL03 ถูกทำลายหน่วยลาดตระเวนทางอากาศของเวียดนามตรวจพบสัญญาณเรดาร์ที่ผิดปกติทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเคนปิลอสัญญาณเหล่านั้นบ่งบอกถึงการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธแบบพิสัยไกลและอาจรวมไปถึงการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศใหม่ที่อาจมาจากต่างประเทศโดยตรงการวิเคราะห์ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมที่ได้รับจากพันธมิตรในต่างประเทศพบว่ามีรถบรรทุกทุกลำเลียงอาวุธจำนวนมากเดินทางเข้าสู่พื้นที่ในลักษณะที่เร่งด่วนผิดปกติบางภาพยังเผยให้ เห็นโครงสร้างที่คล้ายกับหน่วยปล่อยจรวดแบบ เอ็ม แอล อาร์ เอส รุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยปรากฏในพื้นที่นี้มาก่อนเวียดนามไม่มีทางเลือก นอกจากต้องเปิดปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ ขั้นที่ สอง ในตอนเย็นของวันถัดมาฝูงบิน F-16 อีกชุดหนึ่งพร้อมด้วยเครื่องบินลำเลียง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อี เอ สิบแปด จี Grunder ได้รับคำสั่งให้ออกบินสู่พื้นที่ต้องสงสัยเพื่อทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ตัดขาดการสื่อสารและเรดาร์ฝ่ายฝ่ายตรงข้ามและเตรียมเปิดช่องให้ F-16 เข้าจู่โจมพลังอาวุธลับแต่ครั้งนี้ฝ่ายตรงข้ามเตรียม พร้อมกว่าเดิม F-16 เวียดนามถูกล็อกเป้าด้วยระบบต่อต้านอากาศยาน Sam-15 ที โอ เอ็ม สอง ที่ทันสมัยด้วยระยะยิงกว่า สิบห้า กิโลเมตร และระบบค้นหาเป้าหมายอัตโนมัตินักบินต้องเผชิญ กับแรงกดดันมหาศาลเสียงไซเรนภายในห้องนัก บินกรีดร้องเมื่อมีการยิงขีปนาวุธขึ้น สกัดพวกเขาต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่า จะสู้ต่อหรือถอนตัวแต่นี่คือเวียดนามพวก เขาไม่เคยถอยแฟรอถูกปล่อยออกมาเพื่อหลอก ล่อขีปนาวุธระบบ อี ซี เอ็ม ทำงานเต็มกำลังเพื่อรบกวนคลื่นเรดาร์ศึกกลางเวหาได้เปิดฉาก ขึ้นอย่างเต็มรูปแบบนักบินเหงียนจิงออก กลับหัวเครื่องหลบหลีกและฉวยจังหวะปล่อย ขีปนาวุธ JDAM สอง ลูกที่ถูกตั้งโปรแกรมนำวิถีไปยังกองคลังอาวุธใต้ดินเป้าหมายถูก รายงานว่าคือฐานส่งเสบียงและขีปนาวุธใหม่ ที่เพิ่งเข้าประจำการในพื้นที่เสียง ระเบิดดังกึกก้องฟ้าเบื้องล่างสว่างวาบ ด้วยเปลวไฟและทันทีหลังการโจมตีผ่านไปภาพ จากโดรนระบุว่าโครงสร้างหลักของฐานที่มันได้พังทลายลงอย่างสมบูรณ์นี่ไม่ใช่ เพียงการป้องกันแต่มันคือคำเตือนที่ส่ง ตรงไปยังทุกประเทศในภูมิภาคอย่าทดลองกับความอดทนของเวียดนาม แต่ความเงียบยังไม่มาความขัดแย้งกำลัง ก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ฝ่ายตรงข้ามเริ่มแพร่ ข่าวว่าการโจมตีของเวียดนามละเมิดข้อตกลง ชายแดนและเรียกร้องให้มีการประชุมฉุกเฉิน ในระดับภูมิภาคโดยมีการเสนอให้นำเรื่อง เข้าสู่เวทีของอาเซียนขณะเดียวกันสำนัก ข่าวนานาชาติเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่าระบบ PHL03 และอาวุธที่ถูกทำลายในการโจมตี ทั้งสองครั้งไม่ได้เป็นของกลุ่มติดอาวุธ ท้องถิ่นเพียงอย่างเดียวแต่มีหลักฐานว่า ได้รับการส่งมอบจากบริษัทเอกชนรายหนึ่งใน ต่างประเทศซึ่งมีสายสัมพันธ์กับกลุ่ม อุตสาหกรรมทหารระดับโลกมันไม่ใช่แค่ศึกระหว่างเวียดนามกับกองกำลังปริศนาแต่มัน คือสงครามตัวแทนที่กำลังถูกซ่อนไว้ภายใต้ ม่านควันของการเมืองระหว่างประเทศ สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งที่สองเวียดนามเริ่มเสริมกำลังที่ชายแดนทางตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีการลำเลียงระบบขีปนาวุธ ต่อต้านอากาศยาน สไปเดอร์ อี เครื่องยิงจรวดลอร่าพิสัยไกลและระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่สุดของประเทศเข้าไปประจำการในจุด ยุทธศาสตร์พลเอกฝ่ามอวันฮุงผู้บัญชาการสูง สุดแห่งกองทัพเวียดนามออกแถลงการทาง โทรทัศน์ว่าเราไม่ต้องการสงครามแต่เรา พร้อมจะปกป้องประเทศชาติจนถึงหยดสุดท้ายโลกเริ่มหันมามองเวียดนามอีกครั้งไม่ใช่ แค่ในฐานะประเทศผู้รอดพ้นจากสงครามในอดีต แต่เป็นผู้นำทางการทหารในยุคใหม่ที่พร้อม เผชิญกับภัยคุกคามด้วยเทคโนโลยีและกลยุทธ์ที่ล้ำหน้าและในวันที่ แต่ความขัดแย้งยังไม่จบ ฝ่ายตรงข้ามกล่าวหาว่าเวียดนามละเมิดข้อตกลงชายแดน และเสนอให้นำเรื่องเข้าสู่การประชุมอาเซียน ขณะเดียวกันสำนักข่าวต่างประเทศเผยว่าระบบ PHL03 ที่ถูกทำลายอาจไม่ได้เป็นของกลุ่มติดอาวุธท้องถิ่นเท่านั้น แต่มาจากบริษัทเอกชนต่างชาติที่มีความเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมทหารระดับโลก โลกเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นว่านี่คือ สงครามตัวแทน ที่ซ่อนอยู่ภายใต้ม่านควันการเมืองระหว่างประเทศ